เดี๋ยวจะพาสาวสวยไปซื้อลูกชิ้นนะครับ จะจะกินอะไรนะบอกเนี่ยเกี๊ยวอะไรนะเกี๊ยวไข่ทอดกับเกี๊ยวเห็ดเข็มทองเหรอ
เกี๊ยวเห็ดทองกับผักไข่ลูกค้า
โอเค เดี๋ยวพานางมาซื้อกัน
แอบรัก
นี่ร้านประจำนางนะครับ
ตามนางนั่นแหละ ตัวเองลงมา
เอาโอเคลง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 เท่าไหร่แพน ไม้ละห้าบาท นับดูเท่าไหร่กี่ไม้
อันนี้สอง
อ่าสองละ กี่ไม้
นี่สี่อันนี้หนึ่งอันนี้ทั้งหมดเป็นสามเลย
ทั้งหมดกี่ไม้ เธอเอาอะ
สี่สิบ
สี่สิบโอเค
ถูกไหมล่ะ
แม่ค้ารวยแล้วทีนี้
อืมรวยมากเลย ขอบคุณมากค่ะ แม่ค้ารวย
<laughs> ไม่ เธอนับก่อนไม้ละห้าบาทเอากี่ไม้นับดู
ก็นะห้าบาทนี้บอกแล้วสองมา
อ่ากี่ไม้ อ่าสองไม้
นี่อันนี้สองอันนี้อันนี้หนึ่ง นี่ก็สองเหมือนกัน
นับรวมกันนะกี่ไม้
สามสิบ
เท่าไหร่นะ
สามสิบ
โอเคสามสิบนะ มีห้าไม้สามสิบบาท โอเค แม่ค้ารวย
ทำอีก
ใส่เองเลย แทบแทบแทบแล้วน้ำจิ้มเหรอ
อ้าว พูดถึงอ้าว ไม่ใช่มันอยู่ไหน
<laughs>
พูดหรอ
เท่าไหร่ครับ
ขี่รถเล่นมั่งเหอะ
อะไรนะ
เที่ยวมั่ง
อะไรนะ
ขี่รถเล่น
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยววันนี้เราไม่ว่าง โอเคไหม
รอบเดียวเอง
รอบเดียวอ๋อได้ได้เดี๋ยวพาขี่รถเล่นเนาะ
มาเลย
โอเค เดี๋ยวเอาทอนก่อนดิ
เยี่ยวทำไมอ่ะ
ฮะ
รอบเดียวเอง
เออ ก็รอบเดียวจะพาขี่รถเล่น
I love you.
เดี๋ยวพานางขี่รถเล่นก่อนนะครับ